สวัสดีค่ะ โอ้ยเมีย ย่างขึ้นเขาเมีย <laughs> เขาสั้นสั้น ค่ะพอดีมาอัน สิบอัน โอ้ยมาหาเลาะเบิ่งเห็ด แล้วก็อัน มาหอดเมื่อวานนี่แหละอยู่อัน มองนี่เขาเอิ้นอีหยังบุ ค่อยจำบ่ได้ <laughs> ค่ะ ค่ะไปย่างหากัน วันสิมีบ่เนาะพากันมาตกป่า แล้วก็มาหาเห็ด รถบ้านข่อยเกิดอุบัติเหตุพ่วงหลุด <laughs> ไหลลงคลองเอ้ยไหลลงข้างทางพังเบิด มาเสียรถบ้านมานอนสันเด้ เบิ่ง ขึ้นเขาเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ ของเลยได้มาบ่ครบ ค่ะเดี๋ยวอันกลับหน้ากล้องเนาะ โอ้ยเห็ดเพิ่ง บานเธอเลย แถวนี้เป็นแต่มีเห็ด แต่ว่าเขามันหสั้น อัน บ่รู้ว่ามันสิมีเห็ด เห็ดมันปูบ่นะ ค่ะรถบ้านข่อยมันอันพ่วงหลุด ข้างในรถพังเบิด อันนี้มันบาดแล้วนะคะ ข้างในรถพังเบิดอู้ยพี่น้องเบิ่ง เห็ดเพิ่งค่ะอยู่หัน Oh my god เนี่ยค่ะ อุ้ยมีเห็ดจริงด้วย เห็นปะค่ะ เห็นปะ <laughs> อุ๊ย ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าปีนี้ข่อยบ่ทันได้เก็บเห็ดอยู่เนาะ ได้ไปเก็บน้อยเดียว เบิ่งค่ะเพื่อนๆ โอ้ยสวยมาก <laughs> เบิ่งเด้อค่ะเบิ่ง ถุงมือข่อยโอ้ยบ่แม่นมันอันนั้นหรอโอ้ย สวยแต่อันนี้มาทันได้บานซ้ำนี่ แต่ว่าขาไปแล้วไหม มึงดู อุ้ย ขาลึกดีค่ะ โอ้ยเบิ่งเดี๋ยวข่อยสิปาดขาจะขาวเด้อค่ะ ค่ะ ปีนี้หัวก็สิได้เก็บนี่แหละ อัน ผัวพามาหม่องใหม่ซั่นเด้ที่ว่า บ่เคยมาจั่งซี้นะ อยากมาเก็บเนาะ บ่ทันได้เก็บนำหมู่อยู่ <laughs> สวยอะดอกอ่อนมากเลย ค่ะอุ้ยอ่อนๆเลยค่ะ ปาดออกหลายมันเสียนั่น ปาดเครื่องอบก็บ่ได้เอามาเพราะหยังเพราะว่า ของน่ะเตรียมมาเบิดค่ะ แต่ว่า รถบ้านมันอันนั้นรถบ้านข่อยมัน อันหลุดลงคลองเอ้ยลงข้างทาง ก็เลยเอาหยังมาบ่ได้บัดนี้ อัน เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาไป เอาไปบ่รู้เอาไปร้านซ่อมหรือเอาไปให้ประกันเขาเช็ค อีหยังประมาณนี้แหละเขาเอาไปแล้ว มานี่บ้านหลังนี้ข่อยก็คือสิบ่ได้เห็นอีก <laughs> เพราะว่า <coughs> มันห่างข้างในมัน ไอ้ตู้เตอร์พังเบิดค่ะมันกระแทกอย่างแฮงเนาะ มันหนักพร้อมนะมันเฮาเอาของมาหลาย พ่วงมันหลุด ซันเดย์สวยมากจ้า <laughs> ข่อยก็เสียใจเนาะข่อยเลียตนรถนะเพราะอยู่มาตั้ง10 กว่าปีเนาะ รถบ้านเนี่ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปหาอีกเนาะค่ะเนาะไป สวยๆ พ้ออีกแล้วค่ะ อุ้ยเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งตื่นเต้น <laughs> ค่ะบ่เคยเพออยู่สวนสวรรค์มันบ่เคย ผู้ข่อยบ่รู้หม่องมันออกเนาะก็บ่เคยพ้อเห็ดแบบนี้คือเพิ่นเนาะ คนที่เขารู้หม่องเสีย เขาไปเก็บเอาโลดสินะแต่ข่อยบ่ รู้หม่อง แต่ข่อยก็เลยบ่ รู้ว่าสิไปเก็บไส บัดนี้ เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> สวยมากบ่ได้ถ่ายรูปซ้ำโอ้ย เอาถ่ายวิดีโอนี้แล้วเนาะ <laughs> โอ้ยสวย เป็นปีแรกนะเนี่ยที่ได้เก็บแบบนี้ โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะ ปาดจังซี่โลด นี่โอ้ยหนอนกิน สวยค่ะแต่บ่ทันหนอน เปิดเบิ่งก่อนเอ้ย ไปผ่าเอาติ ผ่าเอาข้างในมันออก เนี่ยค่ะ คือเป็นแห้งแท้คือเป็นลายแท้ เป็นแต่เอาบ่เน่าข้างในติ โอ้ยเสียดายแท้ นี่แม่ หนอนกินก่อน ถ้าผัวเห็นผัวก็สิให้เอาทิ่มเลยนะ <laughs> ขี้เดียดหนอน หนอนตัวนี้น้อยเห็นไหม เขามากินก่อน ควันออกสิก็ได้เนาะ เนี่ย เอาไปยังซี่แหละ <laughs> ควันออกเสียเดี๋ยวเห็นบ่ เนี่ย สวยดอกก็สวยมึงดูดอกสวย แต่ขาไปแล้ว เนี่ยยังอ่อนอยู่เลย ค่ะเดี๋ยวไปหาบางอีกเนาะค่ะเนาะ หามันได้อีก ถุงมือก็บ่ได้เอามา รู้สึกว่าพ้ออีกแล้วค่ะโอ้ย ดอกตุมๆเลยค่ะ สีมันก็ ยังอันใบไม้เลย <laughs> เบิ่งยากอยู่ นี่จ้าพ้ออีกแล้ว โอ้ย คือหมานแท้มื้อนี้ ป่าบ่เคยมาเนาะแสดงว่าทางนี้บ่มีไผเก็บมั้ง เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน อุ้ยดอกจนท่าน ได้สามดอกแล้ว โอ้ย คืองามแท้ มึงเด้อค่ะ เห็นบ่คะ สวยมาก โอ้ย สะออน บ่เคยได้พ้อจั่งซี้เทื่อเนาะ มีแต่ไปเก็บนำเพิ่น เนี่ยค่ะ โอ้ย บัดนี้สิมาจั่งซี้ละซุปี บ่ต้องไปทางอื่น <laughs> ห่างจากสุนสวรรค์ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละค่ะ ก็บ่ไกลนะ พูดถึง อุ้ย อ่อนดีมากเลยเนี่ย อ่อนอ่อน โอ้ย สะออน <laughs> คิดฮอดหมู่เด้ มาพ้อเห็ดจั่งซี้นางคือสิกรี๊ด <laughs> นางกรี๊ดอีหลีล่ะเนี่ย ค่ะ หาอีก หาอีก เบิ่งเห็ดดอกนั่นค่ะ บานแล้ว บานแล้วคือสิเอาบ่ได้ดอกมั้ง เบิ่งเด้อ ป๊าด ดอกบักใหญ่ <laughs> มันบานแล้ว มันเฒ่าแล้วมั้งนี่ เนาะ เห็ดหลายหลาย แต่มันหังเป็นเห็ดที่บ่รู้จัก ป๊าด เบิ่งดอกนี้เพื่อนๆ พุ้น บานจนเทิน โอ้ย เสียดายเนาะ <laughs> เบิ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้น่าสิเป็นเห็ดเผิ้ง เบิ่งแทบสิบ่เห็น โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน แม่นแหละ เห็ดเผิ้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ตั้งกล้อง <laughs> อยู่ใต้ดินค่ะ ข้อยก็ว่าเห็ดเผิ้งแล้วนี่ เด้อ เปิดเบิ่ง โอ้ย ทั้งขี้มูกไหล เมื่อคืนเขาพากันเล่นน้ำ 5 ทุ่มแหม พากันนั่น แช่ยาคุซี่ 5 ทุ่ม ฮอดตี 1 กว่า โอ้ย งึดหลาย ฝรั่ง โอ้ย สวยค่ะ เบิ่ง ขี้มูกไหลๆ โอ้ย สุดยอด โอ้ย คลิปนี้สิมีแต่เห็ดเผิ้งล่ะค่ะ <laughs> หวังว่า อุ้ย งามคักค่ะ ปาดออก โอ้ย เบิ่งค่ะเพื่อนๆ กำลังขึ้น สะออนหลาย ค่ะ วิดีโอกะสิลงไว้ช่องจงคนภูเวียงเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ คนสิได้รู้จักหลายๆ <laughs> เนี่ยค่ะ เพราะว่าผัวข่อยลาวก็บ่ค่อยรู้ว่าหม่องใดมีเห็ดเนาะ ลาวก็พาหาจั่งซี้ล่ะ พาไปนอนแคมปิ้งนั่นแคมปิ้งนี่ โอ้ย สวย ปีหน้าก็มาแคมปิ้งนี่อีกได้ <laughs> รู้แล้วว่าเห็ดอยู่นี่ ค่ะ ไปหาอีก หาอีก เบิ่งเห็ดดอกนี้ ข่อยจะแม่นเหยียบ <laughs> กำลังก้าวขา โอ้ my god บ่ได้ถ่ายรูปจักดอก <laughs> อุ้ย สวย ป๊าด สะออน ก็เห็นดอกอันที่มันอันบานแล้วก็มี ปาดจั่งซี้เนาะ ง่าย โอ้ย สวยเห็ดเนี่ย กรุบกรุบแซ่บค่ะ แต่ว่าเห็ดอันนี้ต้องต้มก่อนเด้อค่ะ <laughs> เห็ดเผิ้งอายุหาร บ่ต้องต้มก็ได้ ล้างให้สะอาดแกง แต่ว่าเห็ดอันเนี้ยค่ะ เห็ดเผิ้งขาลายเนี่ยต้องต้มก่อน ต้มเอาน้ำออก เอาน้ำเหม็นๆมันออก มันกลิ่นแฮงๆเด้อเห็ดซุมเนี่ย ต้มเอาน้ำออก จากสองน้ำพุ้นละ สองสามน้ำแล้วแต่เฮา ค่ะ เนี่ย น้ำหมู่นี้ก็ต้องขูดออกนะคะ เนี่ย ขูดไอ้ดำๆเนี่ยมันออกให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มน้ำเทถิ่ม ป๊าด <laughs> ปีหน้าสิได้พายายนี้มาเก็บ รู้หม่องแล้ว <laughs> แล้วคือสิกรี๊ดคัก โอ้ย เห็ดมีแต่ดอกอวบๆงามๆค่ะ ไปหาอีก พ้ออีกแล้ว <laughs> โอ้ย หมานหมานค่ะ หมานคัก เบิ่งเบิ่ง สองดอก เฮียงกันอยู่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่คะ อุ้ย ข่อยใส่หมวก ข่อยก็เหลียวหน้าเหลียวหลัง บ่ค่อยถนัด <laughs> โอ้ย เบิ่งเบิ่ง ปาดปาด ปาด เบิ่งดูค่ะ อุ้ย ตาลายเด้อ ตั้งกล้องก่อน เห็นบ่ เอียงจักหน่อย อุ้ย สองดอกเด้อค่ะพี่เพื่อน สองดอกเฮียงกันอยู่ เดี๋ยวเก็บดอกนี้กัน ถ่ายรูปบ่วะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันเด้อค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ มาเก็บค่ะบัดนี้ โอ้ย สะออนหลาย ป๊าด ถ้าเพื่อนสาวได้มานี่ นางหาเห็ดเก่งๆเด้ ตาดีกว่าข่อยอีก <laughs> ป๊าดโถ ป๊าด เพื่อนๆเบิ่ง สะออน บ่เคยพ้อปานนี้จักเทื่อ มีแต่เบิ่งเพิ่นเก็บ สะออนเพิ่นไปเก็บ อัน เพิ่นได้หลายเห็นไหม ป๊าด เบิ่งดูค่ะ ปาดขาให้เบิ่ง มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด สะออนหลาย แถวนี้มันเป็นป่าแบบ ป่าล้วนๆเลย อันข้อยจองอันกระท่อมไว้อีกหม่องนึงเด้ โอ้ย อันนี้มันอันฟาว จริงๆแล้วน่ะบ่แม่นหม่องนี้เด้ โอ้ย มันอันนั้นแหม ขามันฟาวแล้ว อัน พอไปฮอดแล้วมีคนไปก่อนแหม จองทับกัน บัดนี้เพิ่นไปก่อนเนาะ ก็เลยให้เพิ่น อันเว็บไซต์ที่เฮาจองน่ะ เขาบ่อัปเดตแหม โอ้ย ไปฮอดแล้วเห็ดเผิ้งพายุหารเต็มเลย นำข้างทางแหม ข้อยฮอดบ่เก็บ ข้อยถ่ายรูปซื่อๆ เสียดายว่าซั่น เนี่ยค่ะ โอ้ย สามดอกตัวนี้ อันนี้ติดกัน หม่องที่ข้อยสิไปอะนะ บ่แม่นหม่องนี้เด้ จริงๆแล้วอะ โอ้ย เก็บบ่ถนัด บัดนี้มีคนไปก่อนเฮาแล้วเนาะ เฮาก็ต้องเสียสละให้เพิ่นแล้ววะ เพิ่นไปก่อน เพิ่นไปฮอดก่อน อุ้ย หม่องหั้นวิวก็สวย หม่องตกปลามันติดแม่น้ำเลย ค่ะ พอสิพากันตกปลาเนาะ หม่องตกปลาเหมาะมาก งามพร้อม บัดนี้ก็เลยได้หม่องใหม่ หม่องนี้เป็นอันสตูกันของเจ้าของเพิ่นดอก ในเมื่อเพิ่นอันนั้นเนาะ มันบุกทับกันเด้ เพิ่นก็เลยให้เช่าของเพิ่น มียาคุซี่ มีซาวน่า อุ้ย สวยไฮค่ะ เบิ่งดู เบิ่งค่ะเพื่อนๆ เห็ด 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 ปาด <coughs> ปาด เบิ่งเด้อ ขึ้นเทิงๆบ่เห็น เทิงๆรู้สึกสิบ่มี เพีย สามดอก โอ้ย อันนั้นบานแล้ว จักสิได้บ่ได้ มาค่ะ บัดนี้ <laughs> เบิ่ง หลายๆ สะออน ปาด เบิ่งพุ้นน่ะ ปาด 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 มันบานแล้ว มาซ่า ปาด ถ้ารู้จังซี่มาแต่โดนแล้ว <laughs> เบิ่งเด้อเพื่อนๆ พุ้นน่ะ จนว่าบานมันสิเอาได้บ่นี่ เกิดเป็นครอบครัวเลยค่ะ อุ้ย เนี่ยสิมาเลือกเอาว่ามันสิเอาได้บ่ เด้อค่ะเด้อ หาหม่องตั้งกล้องก่อน โอ้ย โอ้ย สะออน อย่าหัวทิ่มเด้อกล้องเด้อ หลายๆ เบิ่งดู อยากมีหมู่เก็บเด้ พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ งามบ่งามไปปาดเอา เสื้อสิได้มาพ้อจั่งซี้คือเพิ่น <laughs> เน่าแล้วเบิ่งเด้อ เป็นหนอนข้างใน โอ้ย โอ้ย พุ้นนะ หลายๆ โอ้ย หนัก ป๊าด เบิ่งดู <laughs> เกิดคู่กัน โอ้ย สุดยอดพุ้นนะ งามหลาย พุ้นนะ โอ้ย โอ้ย บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่ ค่ะ มาเบิ่งกันว่ามันเอาได้บ่ ป๊าด เบิ่งดู เสียดายแท้ โอ้ย ดอกท่อแขนนี่ ปาด ปาด ถ้าตอนมันทันได้บานนี่มันคือสิงามคัก โอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ บ่ได้แล้วค่ะ โอ้ย เสียดาย ตาย ตาย อันนี้ก็บ่ต้องไปเบิ่งมันดอกซั่น นี่มีดอกน้อยอยู่ข้างหลัง <laughs> ก็อันนี้ก็บ่ต้องเบิ่งมันละ อันเนี้ยบ่ต้องไปงะมันเลย เพราะว่ามันสิเป็นคือกันเนาะค่ะ เอาดอกจังซี้ เสียดายเด้ อันนี้สิได้อยู่ค่ะนี่ เทิงๆ เนี่ย โอ้ย อยากนอนต่ออีกเด้ นอนโคกเนี่ย อยากนอนป่าอีกเด้ มื้ออื่นก็วัน โอ้ย อัน การบ้านพันได้เฮ็ดอยู่ ควร การบ้านเป็นข้อสอบอีกต่างหาก ป๊าด เห็ดเทิงๆ พุ้นหลายคัก อันนี้ได้อยู่ค่ะ เนี่ย จังซี้ มันเป็นตากิน ผัวข่อยลาวอยากได้เห็ดมันปูกับหมู่ลาว แต่ข่อยสิ มันบ่มีเห็ดมันปู มีแต่ไข่อยู่หาน ป๊าด เห็ดหยังมันหลายแท้ อันนี้เฒ่าแล้วก็สิบ่ได้ดอกเนี่ย เนาะ มาเบิ่งซุมนี้ โอ้ย โอ้ย เน่า ขาบ่ต้องเว้าถึง อันนี้สิได้อยู่ดอก เกิดติดกัน โอ้ย โอ้ย แต่ว่าขามันอันนั้นเด้ โอ้ย ยุง ขามันเน่า เนี่ย ต้องผ่าออกเอา อยู่ผู้เดียวก็ย้านอยู่เด้อ <laughs> แต่น้องบ่ไกลคนดอก แต่มันเงียบ โอ้ย เดี๋ยวจั่งไปพาเบิ่งค่ะ ดอกนี้คือสิบ่ได้ดอก แม่นบ่ เป็นจั่งใด แม่นอีหลี เฒ่าแฮง โอ้ย ขาแข็งคัก เหนียวคัก ป๊าด ไปอีกก็มีอีกค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ แมงกินก่อน หลายๆ ก็เก็บบ่ไหว ป๊าด เป็นตาเอาบ่ค่ะ โอ้ย ได้ดอกอยู่ดอก ขามันแก่ ดอกมันโอเคอยู่ นี่เดี๋ยวเราไปปาดออก ย่านมันขึ้นรา ขึ้นไปเทิงๆ อีกก็มีอีกค่ะ มี แต่ว่าข่อยอัน ป่าใหม่เนาะ ข่อยก็บ่อยากขึ้นไปสูง เดี๋ยวมันสิอันหลงป่า เห็ดอันเนี้ยหลายคัก ขึ้นไปเทิงๆ เขาแฮงหลาย จนว่าบาน จนว่านั่นเบิด สวยค่ะ เบิ่งดู งามค่ะ งาม หลายหลาย เก็บบ่ไหวอีหลี หนักแล้วเด้นี่ ป๊าด เบิ่งดู หลายคักหลายเนี่ย พุ้นน่ะ ข่อยบ่ทันได้ขึ้นไปทางเขาสูงๆ เด้เนี่ย เทิงๆ ก็หลายแหมค่ะ สะออนหลาย บ่มีหมู่ขึ้น แต่สิมาขึ้นอีกอยู่ค่ะ โอ้ยโอ้ย เบิ่งดูค่ะ โอ้ย สะออน พุ้นน่ะ ขายาวจนเทิน โอ้ย อันเนี้ย ป่านี่ค่ะ มา 10 คนก็ได้เป็นคันรถ <laughs> บ่ต้องญาติกันเลยค่ะเนี่ย บ่ต้องย้านกันได้เลยเนี่ย บ่ต้องญาติกันเลยเนี่ย ไผย่างหานี่ โอ้ย ได้สุคนนี่ หลายอีหลี บ่ได้เว้าเล่น ถ้าแม่นขึ้นไปเทิงๆ แฮ่งสิหลาย โอ้ พุ้นน่ะ งามคัก โอ้ย สะออน สะออน สุดยอดของความสวย ได้กินเห็ดแล้วค่ะ ค่ะ ข่อยได้เอาเต็มถุงบ่ได้ค่ะ มันหนัก <laughs> ต้องเอาเคิ่งถุง หนักอีหลีค่ะ เดี๋ยวข่อยเอาเห็ดไปไว้แล้วข่อยสิกลับมาเก็บอีกเนาะค่ะเนาะ คลิปมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย